สวัสดีครับ ผมแบงค์จากเอเจนต์คอนโดไทยครับผมวันนี้มาเปิดห้องน้องวิทย์ครับผม ที่พลัมคอนโดเอ็กซ์ตร้าพระรามสองครับ ห้องเลขที่ เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูกันในห้องกันเลยนะครับ ครับผมข้างในห้องเข้ามาเป็นห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับผมเข้ามาทางด้านขวามือ เราก็จะเจอโซฟาครับผมโซฟาที่ นั่งนะครับผมนั่งได้ประมาณสองที่ครับผมเข้ามาก็จะเป็นห้องแบบสตูดิโอนะครับผมมีทีวีให้ สี่สิบสาม นิ้ว Panasonic ให้ครับผมหนึ่งเครื่องครับ พร้อม air condition ในห้อง ห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นห้องนอน เตียงสักอ่าเตียงห้าฟุตครับผมมีตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้ครับ มี air condition ขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่องครับ พร้อมตู้อ่าอ่าบานกระจกเลื่อนกั้นห้องนอนนะครับผม เปิดได้ครับ เป็นกระจกใส เข้ามาเป็นห้องแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านหลังเรานะครับ วิวเป็นวิวบ้านอ่าเป็น หมู่บ้านข้างๆครับ ไม่ได้มีเสียงดังรบกวนอะไรนะครับ เข้ามา แล้วก็จะเป็นอ่าห้องครัวนะครับผมมีตู้เย็นให้ครับ มีระเบียง ตากผ้านะครับผม แล้วก็อ่าส่วนพาไปดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมี ตามที่เห็นนะครับผม มีที่กั้นม่านฉากกั้นน้ำกระเด็นให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช